สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เขายังคงเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดโดยไม่คำนึง เขาเป็นหนึ่งในกองกำลังต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดในโลกปัจจุบันในเวลาเดียวกัน เขาก็เป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้ระดับ4คำทางเหรนแสดงความชื่นชมเมื่อเห็นบุคคลนี้ เขาก้าวไปข้างหน้าสองก้าว สวัสดี ท่านอาจารย์ซวน ในขณะที่เขากำลังพูด เขาได้เปิดเผยรูปลักษณ์ดั้งเดิมของเขาด้วย กวนเย่ดูเหมือนจะไม่แปลกใจกับการปรากฏตัวของทางเหรนตรงกันข้าม เขาถอนหายใจพูดขึ้นว่า เจ้ายังคงมา หลังจากทั้งหมดทำไมเจ้าต้องทำสิ่งนี้ ทางเหรนถอนหายใจในทำนองเดียวกัน ไม่มาได้ยังไง สำนักถังของเรามีจุดยืนเป็นกลางมาโดยตลอด และเราไม่ต้องการให้สงครามนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่สหพันธ์ก็บังคับให้เราต้องแสดงจุดยืนต่อสาธารณะ ยิ่งไปกว่านั้นโรงเรียนเซอร์ไรเคอร์เพิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่มีสุภาษิตว่าคนจริงใจไม่ใส่ร้ายป้ายสี เขาเข้าไปในหอเทพสงครามแล้วดังนั้น เขาจึงไม่ได้วางแผนที่จะบิดบังอะไร กวนเย่ส่ายหัวของเขาพูดขึ้นว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะผ่านความท้าทายในรอบนี้ เจ้ายังสามารถเลือกที่จะออกไปตอนนี้มิฉะนั้น จะไม่ง่ายเช่นนี้ในภายหลังทางโอเรนยิ้มพูดขึ้นว่านี่เป็นครั้งแรกของข้าในหอเทพสงคราม ข้ารอคอยที่จะมาที่นี่เสมอ ข้ามาที่นี่เพื่อขอคำแนะนำจากเทพเจ้าสงครามทั้งหมดที่นี่ ประกายระยิบระยับในดวงตาของกวนเย่ เขามองไปที่ถังเหรียญด้วยท่าทางที่ลึกซึ้งและพูดว่า เนื่องจากเป็นกรณีนี้ เราจะเชิญท่านเจ้าสำนักถัง ให้ผ่านความท้าทายของเราในรอบนี้ ผู้ที่สามารถเอาชนะเทพสงคราม ที่ได้รับมอบหมายได้จะสามารถผ่านไปยังระดับถัดไปด้านล่างได้ มิฉะนั้นโปรดกลับไปยังที่ที่เจ้าจากมา แต่ทว่าข้าเชื่อว่ากองทหารส่วนกลางเตรียมพร้อมรบรออยู่ข้างนอกแล้วในตอนนี้ แต่ทว่าตามกฎของหอเทพสงคราม เจ้าจะไม่เกี่ยวข้องกับเราทันทีที่เจ้าออกไป ข้ารู้กฎดีขอบคุณที่เตือนเรา ท่านผู้อาวุโสกวน เราจะเริ่มทันทีขณะที่ถังหลินกำลังพูด เขาโบกมือให้สหายของเขาทุกคนถอยไปด้านข้าง สายตาของถังเหรินกวาดมองผ่านเทพสงครามมากมาย นอกเหนือจากกวนเย่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าขุมพลังที่ได้รับเลือกให้เป็นเทพสงครามหลักของหอเทพสงครามนั้นล้วนเป็นวิญญาจารย์ในระดับราชทินนามพรหมายศ เทพสงครามทุกคนได้รับมอบหมายหมายเลขที่เป็นของเขาหรือเธอ ทุกๆ1 ใน 10เทพเจ้าสงครามหมายเลขของตัวเองนอกเหนือจากกวนเย่กฎเป็นไปตามที่กวนเย่กล่าวไว้เนื่องจากฝูงชนของพวกเขาบุคคลจะได้รับอนุญาตให้ลงมาหนึ่งระดับหลังจากเอาชนะเทพสงครามได้หนึ่งคนหากไม่ทำเช่นนั้นจะส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถลงมาได้ดังนั้นตามทฤษฎีแล้วถังเหรินสามารถอนุญาตให้เพื่อนที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อยท้าทายกวนเย่ได้ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดนี้ได้พวกเขาจำเป็นต้องสังเวยเพียงคนเดียวจากมากไปหาน้อยได้นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดถึงกระนั้นถังเหรินก็มีแผนของเขาเอง เขาจะไม่ใช้กลยุทธ์บางอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงผู้มีพลังอำนาจและจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังแต่ละคนต้องลงไปพร้อมกัน หลังจากเข้าไปในหอเทพสงครามแล้วถังเหรินก็เปิดเผยตัวตนของเขาอย่างโจ่งแจ้งหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในการทำเช่นนี้คือการแสดงความสามารถของเขา เขาต้องการแสดงให้หอเทพสงครามและสหพันธ์เห็นว่า นอกเหนือจากพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดรุ่นเก่าในโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักทางแล้วยังมีคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถอันทรงพลังที่ไม่ควรมองข้ามการจ้องมองของกวนเย่กวาดผ่านไปเขาพูดอย่างเฉยเมยว่าพวกเจ้าทุกคนได้รับอนุญาตให้เลือกเทพสงครามเป็นคู่ต่อสู้ตามความปรารถนา รวมทั้งข้าด้วยผู้ชนะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ในระดับถัดไปด้านล่างและผู้แพ้จะต้องออกไปถังเหรินหันกลับมาและมองดูสหายของเขา ใครจะไปก่อน นกกระจอกช้าควรออกตัวแต่เนิ่นๆข้าจะไปก่อนเซี่ยเซี่ยเป็นคนที่เดินออกมาได้ยิ้มและมองไปที่เทพสงคราม10คนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ถังเหรินไม่พูดมากและตบไหล่ของเซี่ยเซี่ยการจ้องมองของเซี่ยเซี่ยกวาดผ่านเทพเจ้าสงครามจำนวนมากที่อยู่ตรงหน้าเขา เขาพูดขึ้นว่าข้าอยากจะท้าทายเทพสงครามหมายเลข9ในหอเทพสงครามมีเทพสงครามทั้งหมด18คนและมีสำรองอีก18คน คนที่ตอบสนองต่อความท้าทายในครั้งนี้คือเทพเจ้าสงครามอย่างเป็นทางการหมายเลข9ไม่ได้ถูกพิจารณาที่ด้านหลังและไม่ใช่อันดับที่อยู่ด้านหน้าเช่นกันแต่เขาถือว่าอยู่ในระดับกลาง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการท้าทายคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังกว่าจะทำให้สหายที่อยู่ข้างหลังสบายใจเซี่ยเซี่ยเลือกคู่ต่อสู้ระดับปานกลางเพื่อให้สหายของเขามีโอกาสทดสอบความสามารถของเทพสงครามเหล่านี้ เทพสงครามหมายเลข9เดินไปข้างหน้าในขณะที่เทพสงครามที่เหลือเดินตามรองหัวหน้ากวนเย่ไปยังจุดอื่นเทพสงครามหมายเลข9ตัวผอมมากเขามีรูปร่างหน้าตาธรรมดาและทุกส่วนของเขาก็ดูไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป มันจะง่ายมากสำหรับเขาที่จะสลายตัวในฝูงชน และหายตัวไปถ้าเขาเปลี่ยนเป็นชุดอื่น แต่ทว่ามันพูดง่ายกว่าการทำเพื่อที่จะกลายเป็นเทพเจ้าสงครามอันดับที่ 9 ของหอเทพสงคราม เขาเป็นคนมีความสามารถและได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ข้ามาจากโรงเรียนซือไรเคอร์มีชื่อว่าเซียเซีย ได้โปรดชี้แนะด้วย เซียเซียทำท่าทางเชิญชวนสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจัง นับตั้งแต่ที่เขาเริ่มติดตามหยวนเอินเย่หุยในตอนนั้น เขาก็เริ่มฝึกฝนอย่างอุตสาหะ เขาไม่เคยหยุดทำงานหนักจนถึงตอนนี้ ด้วยความกลัวว่าหยวนเอินจะทิ้งเขาและกลัวว่าเขา จะไม่คู่ควรกับหยวนเอินโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่หยวนเอินยอมรับบรรพบุรุษคนแรกของเธอและกลับไปที่กลุ่มของเธอ เขาทำสิ่งนี้เพราะเขารู้สึกค่อนข้างเครียดเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อตาของเขา กลุ่มของเธอเป็นกลุ่มที่ยอดเยี่ยม โดยมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด2คนนอกจากนี้ ยังมีบรรพบุรุษคนแรกที่เป็นผู้มีอำนาจระดับเสมือนเทพที่น่าสะพรึงกลัว เขามาจากครอบครัวเล็กๆดังนั้น เขาจะทำตัวให้ตัวเองคู่ควรกับหยวนเอินได้อย่างไรหากเขาไม่ทำงานหนักเพื่อตัวเอง ด้วยเหตุนี้เซี่ยเซี่ยจึงฝึกฝนด้วยความพยายามเป็นพิเศษอยู่เสมอ แม้ว่าเขาจะล้อเล่นอยู่เสมอด้วยก็ตาม แม้แต่สหายของเขาก็ไม่รู้ว่าเซี่ยเซี่ยฝึกฝนอย่างลับๆอย่างไร มีเพียงหยวนเอินเย่หุยเท่านั้นที่รู้ว่าเซี่ยเซี่ยใช้ความพยายามมากแค่ไหนในการฝึกฝนเพื่อยกระดับตัวเอง เป็นผลให้เธอหยุดจู้จี้เซี่ยเซี่ยเพียงเพื่อที่เธอจะไม่ทำให้เขาเครียดอีกต่อไปข้ามาจากหอเทพสงครามข้าคือเทพสงครามหมายเลข9เจียงฉานเหิง ฉายาสายฟ้าคำราม เทพสงครามหมายเลข9กล่าวอย่างใจเย็น ดูเหมือนว่าเขาจะสงบมากแต่ในขณะเดียวกัน เขาก็แสดงความรู้สึกของพายุที่โหมกระหน่ำก่อนที่จะเกิดพายุ แม้ว่าผู้คนจากโรงเรียนซือไรเคอร์จะรู้ว่าเทพสงครามร้อนเป็นมหาอำนาจระดับราชชินนามพรหมยุทธ์แต่พวกเขาก็ยังตกตะลึงเมื่อได้ยินว่าเจียงฉานเหิงประกาศตัวตนของเขาในฐานะเทพสงครามหมายเลข9โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานที่แห่งนี้เป็นอาณาเขตของหอเทพสงคราม แสงสว่างบนพื้นและผนังโดยรอบหรี่ลงอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นไม่นานหน้าจอแสงที่อ่อนโยนก็ปรากฏขึ้น สายตาของหลิงจือเฉินเป็นประกายระยิบระยับในขณะที่เธออยู่ข้างถังอูเหรนเธอพึมพำกับตัวเองว่า นั่นน่าจะเป็นเกราะป้องกันที่สร้างขึ้นโดยใช้วงจรวิญญาณบริสุทธิ์โดยไม่มีอุปกรณ์ขยายสัญญาณใดๆแม้ว่าถังเหรินจะมีความรู้ค่อนข้างดีในวงจรวิญญาณแต่ก็เห็นได้ชัดว่าอ่อนแอกว่ามากเมื่อเทียบกับนักวิทยาศาสตร์อย่างหลิงจือเฉิน เขาหันศีรษะไปด้านข้างและถามว่า อะไรคือความแตกต่าง หลิงชือเฉินกล่าวว่าความแตกต่างคือมันสามารถบรรลุระดับการป้องกันที่สูงโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ขยายใดๆ วงจรวิญญาณต้องทำด้วยวัสดุที่มีคุณภาพดีมาก กล่าวอีกนัยหนึ่ง หอเทพสงครามเป็นสิ่งล้ำค่าในตัวเองดูสิ จะต้องมีการขยายสัญญาณจากภายนอกในวงจรวิญญาณแห่งการป้องกันนี้อย่างแน่นอน เมื่อระดับพลังงานภายในถึงระดับหนึ่ง การขยายตัวภายนอกจะปรากฏขึ้น เพื่อทำให้เกราะป้องกันมีเสถียรภาพ ถังหลินได้รับรู้แจ้ง ข้าเห็นหอเทพสงครามได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสหพันธ์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขามีทรัพยากรที่ดีเช่นนี้ หลิงจือเฉินกล่าวว่า มันไม่มีอะไรพิเศษจริงๆ ข้ามั่นใจว่าข้าจะทำได้ดีกว่านี้ ถ้าข้าได้รับวัสดุเหล่านั้น ใช่ เจ้าเก่งที่สุด ถังหลินจะไม่ปฏิเสธเธอ เพราะเขาไม่ได้มองหาปัญหา ในโล่ป้องกันเซี่ยเซี่ยและเทพเจ้าแห่งสงครามหมายเลข9 เจียงฉานเหิง ยืนอยู่ที่ระยะ 30 เมตร จ้องมองกันและกัน รัศมีของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไป อากาศรอบๆร่างของพรหมยุทธ์สายฟ้าคำราม เจียงฉานเหิงบิดเบี้ยวเล็กน้อย มีใครบอกได้จากฐานะฉายาพรหมยุทธ์ของเขาว่า เขาเป็นวิญญาจารย์ที่มีทักษะในการโจมตี ตรงข้ามกับเจียงฉานเหิง ไม่เพียงแต่เซี่ยเซี่ยจะไม่ปลดปล่อยรัศมีที่ทรงพลังออกจากร่างกายของเขา แต่การปรากฏตัวของเขากลับคลุมเครือ ร่างทั้งหมดของเขาดูเหมือนภาพลวงตาเล็กน้อย จากเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ มีเพียงถังหลินเท่านั้นที่ติดตามความสามารถอย่างแท้จริง ด้วยความสนใจและศึกษาอย่างละเอียด นี่เป็นเพราะเขาเปิดเผยต่อสาธารณชนมากที่สุด ในขณะที่คนอื่นๆค่อนข้างมีฐานะต่ำ เป็นผลให้แม้แต่หอเทพสงครามก็สามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาได้น้อยมาก พวกเขาทราบเพียงว่าเซี่ยเซี่ยเป็นวิญญาจารย์ประเภทว่องไวท้ายที่สุด มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครก็ตามจะได้รับข้อมูลที่จัดเก็บไว้ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในตอนนั้น เทพเจ้าสงครามหมายเลข 9 เจียงฉานเหิงไม่ได้ดูถูกคู่ต่อสู้เนื่องจากอายุที่น้อยของคู่ต่อสู้ คนที่จะกลายเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์นั้น ย่อมเป็นลูกหลานแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจในโลกปัจจุบัน ตัวอย่างเช่นถังโอเดนที่ต่อสู้เพียงลำพังในดินแดนของศัตรูที่อาณาจักรชิงหลัว ทันใดนั้น เงาทั้งสองก็เคลื่อนไหวพร้อมกันราวกับว่าพวกเขาตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้ว ได้ยินเสียงสะท้อนออกมาจากใต้เท้าของเจียงฉานเหิง ทั้งร่างของเขาพุ่งตรงไปทางเซี่ยเซี่ยเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ ในขณะที่เซี่ยเซี่ยยังคงอยู่ที่จุดเดิม ร่างของเขาแวบหนึ่งและกลายเป็นภาพลวงตาในขณะที่เขาหลบไปด้านข้าง วงแหวนวิญญาณที่จัดเรียงอย่างปราณีต9วง ถูกปลดปล่อยออกจากร่างของเจียงฉานเหิง มีวงแหวนวิญญาณสีม่วง5วง และวงแหวนวิญญาณสีดำ4วง ในทางกลับกัน จิตวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของเซี่ยเซี่ยดูเหมือนจะเปล่งประกาย ความงดงามอันน่าทึ่ง มีวงแหวนวิญญาณสีดำ7วง และวงแหวนวิญญาณสีส้มสีทอง1วง เขาปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณ8วง วงแหวนวิญญาณสีดำเป็นสีที่โดดเด่นน้อยที่สุดในบรรดาวงแหวนวิญญาณทั้งหมด แต่วงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองดูงดงาม ราวกับว่าวงแหวนวิญญาณสีดำทั้ง7กำลังเสริมวงแหวนวิญญาณสุดยอดที่เกิดจากการล้อมรวมของหญ้าสมุนไพรในตอนนั้น ซึ่งคล้ายกับดวงดาวนับไม่ถ้วนที่ล้อมรอบดวงจันทร์ เทพสงครามของหอเทพสงคราม มีสายตาที่เฉียบแหลมดังนั้นพวกเขาจึงสามารถบอกถึงความสำคัญของวงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองนี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ มันเป็นวงแหวนวิญญาณในตำนานที่ตั้งตระหง่านอยู่เหนือวงแหวนวิญญาณสีแดง100,000 ปี แม้ว่าเซี่ยเซี่ยดูเหมือนจะเป็นวิญญาจารย์8วงแหวน แต่ก็ไม่มีใครกล้าดูถูกเขา เจียงฉานเหิงถือหอกสั้นๆในแต่ละมือของเขา หอกยาวประมาณ 1.2 เมตรและมีสีม่วงเข้ม แสงไฟฟ้าของสายฟ้าส่องประกายอย่างคลุมเครือ บนพื้นผิวของหอก มันคือวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา หอกสายฟ้าคำราม มันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีพลังระเบิดที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เจียงฉานเหิงแทงหอกในมือของเขาลงบนพื้น เมื่อเผชิญหน้ากับการหลบหลีกของเซี่ยเซี่ย ในช่วงเวลาที่หอกสัมผัสกับพื้น รัศมีสีม่วงเข้มขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากพื้นแล้วไล่ตามเซี่ยเซี่ย ความครอบคลุมนั้นกว้างขวาง ถังเหรินนึกถึงบางสิ่งเมื่อเห็นฉากนี้ เขาสามารถบอกได้ว่าการโจมตีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนบุคคลของเจียงฉานเหิงเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับความเหนือกว่าของเวทีด้วย นี่คือบ้านของเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่า เทพสงครามจะมีความรู้และความคุ้นเคยกับเวทีนี้ดีกว่าสิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มของถังเหรินอย่างไม่ต้องสงสัย เซี่ยเซี่ยเหยียดร่างกายของเขาในขณะที่เขาบินออกไปในแนวนอน เขาตีรังกากลางอากาศเพื่อเปลี่ยนทิศทางในขณะที่เขากระโดดในแนวทะแยงเพื่อหลบเปลวไฟของสายฟ้าคำรามที่พรั่งพรู วงแหวนวิญญาณที่3บนร่างของเจียงฉานเหิงส่องแสงระยิบระยับเปลวไฟสายฟ้าคำรามที่พรั่งพรูเริ่มเปลี่ยนรูปร่างในท้องฟ้าและเปลี่ยนรูปร่างเป็นรูปร่างคล้ายกับหัวลูกศร มันติดตามร่างของเซียเซียที่กำลังเปลี่ยนทิศทางและไล่ตามเขา ดูเหมือนว่าเซียเซีย จะไม่มีที่ให้หลบในเวลานี้ ในขณะเดียวกันเซียเซียแกว่งร่างกายของเขาหนึ่งครั้ง และทันใดนั้นก็แยกเงาของเขาออกเป็นสองส่วน ราวกับว่าร่างกายของเขาถูกผ่าครึ่ง ในขณะเดียวกันร่างกายของเขาก็แยกออกจากกัน เขายังเร่งความเร็วเพื่อหลบลูกศรสายฟ้าที่มาจากด้านหน้าในลักษณะที่อันตราย เงาทั้งสองมืดลงพร้อมกันและหายไป ทั้งคู่ยังคงอยู่ในฐานะในการโจมตีแบบสำรวจในขณะนี้และได้แสดงทักษะของพวกเขาเช่นกัน หอกสายฟ้าคำรามถูกดึงออกจากพื้น เจียงฉานเหิงยกหอกสั้นในมือขวาขึ้นสูงเหนือศีรษะขณะที่วงแหวนวิญญาณดวงที่ 5 บนร่างกายของเขาส่องแสงระยิบระยับและวงแหวนสีม่วงเข้มก็แผ่ออกมาจากหอกสายฟ้าคำรามที่ชูขึ้น มันเป็นทักษะวิญญาณที่ 5 ของเขา อุณหภูมิในเวทีที่ชั้นที่ 1 ทั้งหมดเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เศษสายฟ้าปรากฏขึ้นในแสงที่แผ่กระจายออกมาในรูปของเศษเล็กเศษน้อย นี่เป็นทักษะวิญญาณประเภทระยะไกล ที่ไม่ได้มีไว้เพื่อใช้ในการโจมตีโดยตรงแต่ทว่า เขาสามารถขยายความหนาของธาตุสายฟ้าและธาตุไฟได้ภายในขอบเขตของพื้นที่ขนาดมหึมา ดังนั้นทักษะวิญญาณอื่นของเจียงฉานเหิงจะถูกขยายอย่างเต็มที่ ในทางกลับกัน ผลอีกอย่างของการใช้ทักษะวิญญาณนี้ คือมันถูกใช้เพื่อค้นหาเซี่ยเซี่ยที่มองไม่เห็นเหมือนเรดาร์ เทพเจ้าสงครามทุกคนที่นี่ช่ำชองในการต่อสู้และมีประสบการณ์ พวกเขาได้พบกับวิญญาณยุทธการต่อสู้มากกว่าดวงดาว เป็นผลให้พวกเขาไม่เคยตื่นตระหนก ไม่ว่าความสามารถของคู่ต่อสู้จะทรงพลังเพียงใด และพวกเขาจะหาทางโต้ตอบเสมอ แต่ทว่าเจียงฉานเหิงรู้สึกประหลาดใจเมื่อรู้ว่าค่ายกลเปลวไฟสายฟ้าของเขาครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมดของเวทีแล้ว แต่เขาก็ยังตรวจไม่พบเซี่ยเซี่ย ความสามารถในการล่องหนที่ทรงพลังเช่นนี้ เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไร ขณะที่ความคิดผุดขึ้นในใจของเจียงฉานเหิง เขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างกระทันหันและฟาดหอกสายฟ้าในมือซ้ายไปด้านหลัง พร้อมกับเปลวไฟสายฟ้าคำรามขนาดใหญ่ถูกร่ายมนต์ เงาหนึ่งของเซี่ยเซี่ยฉายแววในภาพลวงตา เขาขดตัวในขณะที่เผชิญหน้ากับเปลวไฟสายฟ้าคำรามที่พัดมาปะทะใบหน้าของเขา เขาถอยหลังอย่างรวดเร็วจากแรงขับของเปลวไฟสายฟ้าคำรามแต่ร่างกายของเขายังคงแปดเปื้อนจากพวกมัน ข้าเจอเขาแล้ว ความสดใสเปล่งประกายในดวงตาของเจียงฉานเหิง เขาตกลงบนพื้นและกำลังจะหันหลังกลับเพื่อไล่ตามเซี่ยเซี่ยถึงครานั้น เขาก็รู้สึกถึงวิกฤตที่รุนแรงในหัวใจของเขา ในขณะนี้เขากระโจนไปข้างหน้าตามความรู้สึกที่ไม่ค่อยดี โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยลำแสงเย็นเฉียบแหลมพุ่งผ่านหลังของเขาไปพร้อมๆกัน เจียงฉานเหิงอยู่ในระดับที่ 93 ของราชชินนามพรหมยุทธ์ในระดับของเขาความสามารถในการทำนายอันตรายของเขานั้นทรงพลังมาก พลังวิญญาณของเขาสร้างปฏิกิริยากดดันทันที เมื่อเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ พลังวิญญาณของเขาถูกปลดปล่อยออกมาตามธรรมชาติ แต่ทว่าความรู้สึกที่มาจากด้านหลังของเขานั้น เหนือความคาดหมายอย่างมากยิ่งไปกว่านั้น มันดูคมมาก ผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้อยู่ด้านนอกสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พลังวิญญาณที่พุ่งออกมาจากด้านหลังของเจียงฉานเหิงนั้นถูกแยกออกอย่างแรง กระแสความเย็นยังคงสามารถพัดผ่านหลังของเขาได้ แม้ว่าเขาจะตอบสนองอย่างรวดเร็วแล้ว แต่เสื้อของเขาก็ยังขาดจากการตัด เขาหันกลับมาอย่างแรงและเหวี่ยงหอกไปทางด้านหลังร่างกายของเขา ในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณดวงที่สองบนร่างของเจียงฉานเหิง ก็เปล่งประกาย เปลวไฟฟ้าคำรามขนาดใหญ่พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา เพื่อขับไล่พลังวิญญาณที่แหลมคมในร่างกายของเขา ข้าประมาทอีกแล้ว เด็กคนนี้ช่างทรงพลังเสียจริง ในเวลาเดียวกันที่เจียงฉานเหิงรู้สึกประหลาดใจและโกรธแค้นในใจเขา เขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นทั่วร่างกาย หากไม่ใช่เพราะประสาทสัมผัสที่พรั่งพร้อม โดยเนื้อแท้ของเขาในฐานะราชชินนามพรหมยุทธ์บางทีเขาอาจถูกหลอกจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า การล่าถอยของเซี่ยเซี่ยก่อนหน้านี้ และร่างแยกของเขาที่ถูกสายฟ้าคำรามปกคลุมนั้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกับดักที่ฝ่ายตรงข้ามวางเอาไว้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ